อ้าว เอ๊ะชน
ได้เลยครับ ยกครับ
นานๆ อ๋อ
มันสดชื่นจริงๆเลยพี่
อ่ะแม่บ้านเอาแหนมมาให้แล้วเราชอบเลย กับแก้มรู้ใจพี่จริงๆเลย
อืมขอบคุณครับได้เมียดีนะครับพี่เสริม
อืม
อ่ะชนอีกสักหน่อยพี่เสริม
พี่คง อ้าวมามามา
พี่เสริมพี่เสริมพี่เสริม พี่เสริม
เรียกรถโรงพยาบาลแล้วลูก
พึ่ง พ่อเป็นอะไร
ไม่รู้อะแม่บอกว่าอยู่ดีๆพ่อก็หมดสติล้มลงไปเลย
ฮะ หมอครับ พ่อผมเป็นไงบ้างครับ
ทุกคนใจเย็นๆกันก่อนนะครับ ตอนนี้คุณลุงเสริมชัยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบทำให้ร่างกายซีกซ้ายใช้งานไม่ได้ ตอนนี้เรากำลังติดตามอาการอย่างเร่งด่วนครับ
แม่ พ่อครับ ตื่นแล้วเหรอครับ
ต่อ พ่อเป็นอะไร ปาน พี่เป็นอะไร
แม่ครับ แม่ครับแม่ แม่ครับ
ต่อ ทำไมขาพ่อขยับไม่ได้ ต่อแกไปเรียกหมอมา
พ่อนอนพักก่อนนะครับพ่อ
ไปเรียกหมอให้พ่อ ปาน เงินในบัญชีเราเหลือเท่าไหร่
พี่ พี่ไม่ต้องกังวลนะ เราอยู่โรงพยาบาลรัฐ เราจ่ายไหวพี่
พี่ไม่อยากรักษาแล้ว ปาน เก็บเงินไว้ให้พึ่งมัน มันใกล้เข้ามหาลัยแล้ว
พี่เพิ่งท้อนะ หมอบอกว่า มันสามารถดีขึ้นได้ ถ้าหกเดือนแรก เราช่วยกันดูแล พี่เองก็มีโอกาสกลับมาเดินได้นะ ลำพังฉันตัวคนเดียว ฉันดูแลลูกไม่ไหวหรอก พี่เพิ่งทิ้งกัน อย่าท้อ อย่าหมดหวังนะพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาการของคุณลุงดีขึ้นแล้วนะคะ สามารถกลับไปฟื้นฟูกันต่อที่บ้านได้เลยค่ะ ส่วนเรื่องกายภาพบำบัดเดี๋ยวหมอให้พยาบาลเช็คคิวแล้วก็นัดกันอีกทีนะคะ ค่ะยินดีด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างคะคุณป้า ช่วงนี้เหนื่อยหน่อยนะคะ ป้าอย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ ส่วนเรื่องการฟื้นฟู คุณป้ากับคุณลุงก็ทำเหมือนที่เราฝึกกันมาเลยนะ ถ้าป้าสงสัยตรงไหนอะป้าดูในคลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูส่งให้ในไลน์ที่คุณป้าให้มาค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วก็ถ้าคุณป้าต้องการความช่วยเหลืออะไร ติดต่ออสมได้เลยนะคะ หนูประสานงานให้แล้ว เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ไปเยี่ยมคุณป้ากับคุณลุงที่บ้านนะคะ
ป้าขอบคุณหนูมากนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เออ อันนี้ ป้าฝากไว้ให้หนูกินกันนะ
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
จริงๆไม่ต้องก็ได้นะคะ หนูเกรงใจ
ค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
ค่ะ
ปาน ปาน
จ้าพี่
ขอน้ำกินหน่อย
จ้าจ้าจ้า พี่ กินน้ำจ้ะ ค่อยๆจ้ะ
ขอบใจมากนะปาน
ไม่เป็นไรหรอกพี่ มีอะไรก็เรียกฉันนะ
ปาน ปาน
จ้า จ้าพี่
ปาน ปาน เปิดพัดลมให้หน่อยพี่ร้อน
จ้าพี่
ปาน พาพี่เข้าห้องน้ำหน่อย
จ้าพี่เดี๋ยวเดี๋ยวนะจ้า
ปาน พี่ขอโทษนะ ที่เป็นภาระเราแบบนี้
ไม่เป็นไรหรอกพี่ไม่ต้องคิดมากนะ
พี่ขอโทษด้วย
อ้าวลูก ไม่มีอะไรหรอกลูกไปไปนอนกันเถอะ
ครับ
จ้ะ สงสารแม่นะพี่ต่อ วันวันดูแลแต่พ่อไม่ได้ออกไปไหนเลย
เราอยู่บ้านน่ะก็ต้องช่วยแม่ดูแลพ่อนะรู้ไหม ไม่มีอะไรแล้วแหละ ไปนอนกันเถอะ
พ่อสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
พึ่ง พึ่งเดี๋ยวก่อนลูก มาช่วยแม่พยุงพ่อหน่อยลูกวันนี้แม่ปวดหลัง ระวังนะ ค่อยๆเอง
เออแม่อาทิตย์หน้าต้องจ่ายค่าสอบนะเขาทวงมาแล้วอ่ะ
ได้ได้ได้จ้ะลูกเดี๋ยวแม่โอนให้นะ
สวัสดีจ้ะพ่อสวัสดีจ้ะแม่
จ้ะ
พึ่ง
หืม
เดี๋ยวพี่จะออกไปทำธุระข้างนอกกับแม่นะ ยังไงพี่ฝากดูแลพ่อหน่อยนะ
อืมอืมอืม
งั้นพี่ไปแล้วนะ
เออเออไปแล้วแป๊บนึง
เพิ่ง ลูก เพิ่ง
พ่อ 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 ใครก็ได้ช่วยที
พึ่ง พ่อเป็นไงบ้างอะ พี่บอกพึ่งแล้วใช่ไหมว่าให้ตื่นมาดูแลพ่ออะทำไมปล่อยให้พ่อแบบนี้
เพิ่งขอโทษ เพิ่งเผลอหลับไป
หลับ หลับงั้นเหรอพึ่ง พี่เป็นคนปลุกพึ่งให้มาดูแลพ่อไม่ใช่หรอ พี่ก็บอกแล้วไง ถ้าพ่อเป็นอะไรมากกว่านี้ขึ้นมาจะทำยังไงอะ ทำไมเรื่องแค่นี้ทำไม่ได้วะ
เพิ่งอ่านหนังสือ วันมะรืนเพิ่งมีสอบ เพิ่งได้นอนไปแค่ชั่วโมงเดียวอะพี่ต่อก็มาเรียก พี่ต่อกับแม่นั่นแหละออกไปไหนมามันหยุดไม่ใช่หรอ ทำไมปล่อยให้พึ่งดูแลพ่อคนเดียวอ่ะนี่พึ่งผิดมากหรอ
ไม่เป็นไรครับแม่ เดี๋ยวผมไปคุยกับน้องเอง เงินค่าสอบของแก วันนี้ พี่กับแม่ไปทำงานพิเศษมา ไม่เป็นไรครับแม่ ผมหาให้ได้ครับ
ขอโทษ ขอโทษที่เพิ่งดูแลพ่อไม่ดี
ไม่เป็นไรเพิ่งไม่เป็นไร พี่ขอโทษนะ ที่พี่เอาแต่ว่าแก โดยที่ไม่ฟังเหตุผลของแกเลยอ่ะ ไม่ต้องร้องแล้ว
ไม่เป็นไรนะพี่นะ
ขอโทษนะปานนะ พี่ไม่อยากให้เป็นอย่างนี้หรอก
พึ่งขอโทษนะ ที่พึ่งดูแลพ่อไม่ดีอะ
พ่อขอโทษทุกคนนะ ที่ทำให้เกิดเรื่องแบบเนี้ย ต่อไปเนี้ย พ่อจะพยายาม สู้ ช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุด จะได้ไม่เป็นภาระพวกเราจะพอจะกลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งนะ
ถ้าใจเราสู้สักอย่าง แม่เชื่อว่าทุกอย่างมันจะต้องดีขึ้น
จ้าแม่
เรามาสู้ไปด้วยกันนะครับ